สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาทำผัดกะเพรานะคะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ซึ่งอย่างแรกนะคะ มีไก่ แล้วก็พริก แล้วก็กระเทียมนะคะ สุดท้ายเลยคือขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือใบกะเพราค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นการตำนะคะ ตำกระเทียมกับพริกนะคะเข้าด้วยกัน นี่ก็คือไก่ที่เราสับไว้แล้วนะคะ สับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คือใบกะเพรานะคะที่เราเด็ดไว้นะคะ แล้วก็กระเทียมกับพริกนะคะที่ตำไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการผัดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ถึงขั้นตอนการผัดแล้วนะคะ ซึ่งการผัดนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ ห้ามเยอะเกิน
ทุกคน มันไม่อร่อยนะทุกคน ไปกินของพวกเราดีกว่า ของพวกเรา
ก็รอให้น้ำมันร้อนแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมนะคะที่ตำไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ผัดพอได้กลิ่นแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้ ต่อไปนะคะ ก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ
น้ำปลาลูกเห็ด ภูเขาทอง
แล้วก็ตามด้วยซอสภูเขาทองนะคะ อันนี้สามารถทำตามใจชอบเลยค่ะ ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าเราจะใส่ประมาณ 2 ช้อนนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดให้เข้ากันเลย ขั้นตอนนี้นะคะ และตอนนี้นะคะข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือข้าวกระเพราไข่ดาวนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เอาไปลองทำได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ